อืม
สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ เจอเชฟกระทะจวด มาทำอะไรเพื่อน
ฮะ
<coughs> มาทำอะไร
ตกปลาครับ
อืมอืมอืม
ตกปลา
ใช่
เอาแล้วพี่ได้ถามแกไหมว่า
ปลาอะไรเพื่อน
ว่าว่าแกไปพูดอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่รู้เลย
ที่นี่ที่ไหน
ของเก้าครับผม
ของเก้าธัญบุรี
ของเก้าธัญบุรีครับ
มันแกโพสต์แล้วอ๋อ
มาดู ว่าจะได้กิน ปลาหรือว่าจะได้กินแห้ว
เออ อันนี้ให้ผมก่อไฟไว้เลยไหม
ถ้างั้นก็ไปซื้อปลาตลาดมาเกี่ยวเบ็ดแล้วกัน
เออเหรอ
<laughs>
เอาแบบว่า มาแป๊บเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
มาแป๊บเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวได้เลย
โอ้โห
<coughs> แล้วก็ทำเป็นโยนลงไป
อ่า
เกี่ยวมันไว้ก่อน
เออ <laughs> วันนี้วันหยุดครับมาชิวๆกัน ก็นั่นแหละ ใต้ร่ม เนี่ย
ขับช้า
ฉำฉา ต้นกามปูอ่ะนะ นั่นแหละ ประมาณนั้นครับ วันนี้แดดไม่มี ลมเย็นๆครับผม เดี๋ยวรอดูผลงานของเชฟกระทะจวดนะ ว่า วันนี้ จะได้ตัวไหม
นะ
อ่ะอ่ะ
ฮะ เอาแล้วเหรอ
ก็ตอนนั้นก็ทักไปจะถามไงว่าอยู่บ้านแก
เฮ้ยดิ้นดิ้นมีดิ้น
ไหนดินวะเพื่อน
ว่าไงครับเสีย
ลม ลมพัดสาย โอ้ย
ตกเบ็ด
ไหนดูดิดูหลักฐานใหม่ดิ โธ่
ฮะ
ดูดิ แหม
ของเก่าเหรอ เอาไปจำอะไรหรอนะ
ตรงนี้มีมีนกด้วยนะครับ นกเป็นนกปากห่าง
<laughs> มันนี้ไปได้ไปมือนี้ไปห้องสิบสี่เนี่ย เดินไปห้องสิบสี่เดินไปห้องสิบสี่กับพี่เอก
เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นเบ็ดอีกคันหนึ่งนะเนี่ย
เอาไปเอก
นี่
ไปเรียกยังเว้า อยู่พังเครื่องพัง
ไม่รู้จะได้ตัวไหม เพิ่งมากันครับ
เฮ้ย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 
ดึงแล้วครับ ดึง
เฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยววัดกัน
น่าจะเป็นปลาซิว
อ่าเดี๋ยวดูกัน
เดี๋ยวดูกันครับ มาลุ้นกัน
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
ว่า ว่าจะเป็นปลาอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นกัน
อีกรอบนึงให้มันให้มัน
ให้มันให้ดึงอีกทีหนึ่ง
ให้ดูอีกทีนึงกัน นะ ลากไปเลยลากเบ็ดไปเลย
ลากไปเลยนะ
เออลากไปเลยลากไปเลย
ปิดลอกไปเลยปิดลอกเลย
เออ
ปิดลอกเลย
ปิดแล้วผมจับไปแล้วเนี่ย
เออ
มันหยอกมันหยอก
โอ้ย
เอ้ย เออใส่ไอ้ลอกดึงกัน เอา
อืม
มันจะคว้าทันไหมล่ะทีนี้
อัน คามือ
ติดแล้วแหละเนี่ยไม่รู้ว่าตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
มาแล้วไป
ว้า
ปึ๊บ ดึงไหม หาย
หายวะ
หาย
ติดอยู่ติดอยู่แต่ตัวเล็กว่ะ
โอ้ย ไม่ปลาซิวก็ปลาขาวปลา
ปลาตะเพียนก็ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนั่นดิ ปลาตะเพียนน้อยครับ
โอ
นี่ห้น้ามันโอ้ย
ย ตายแล้ว
ตัวนี้นะเพื่อน
ได้ประมาณสักยี่สิบตัวไป ย่าง
เหรอ
เออ
เออโอเค
อร่อย
โอเคจัดไปเดี๋ยว
นี่แหละ ย่างกับส้มตำ
ไอ้ตัวนี้นะผมจะไม่เอาเกล็ดออกไม่เอาก้างออก
เออ
เออผมจะกินทั้งอย่างนี้แหละ
เลย
เออ
กินดิบเลยเพื่อน
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อน
ตีลงไปเมื่อกี้ไปโดนกิ่งไม้ครับ ผมไม่รู้ว่าเห็นเชือกหรือเปล่านี่ เอเอ็นนะนะ นี่
เอาเอา
เอ็นขยับแล้ว ตีลงไปไปโดนกิ่งไม้ครับ <laughs> ไม่รู้จะ โอ้โห ไม่รู้จะเอาลงได้ไหม
ลากเลยลากเลยลูกลากเลย
ลากไปเลย นี่นะเส้นเอ็น
อ่า
ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะแต่ว่าผม ผมว่ามันเห็นอยู่อ่ะเนี่ย ลาก
ให้ดูตัวปลายคันเบ็ดดิเพื่อน
ไปคันเบ็ดก็อยู่คนละที่กันเลย นู่นไปนู่น
นั่น ลากไปดิ
มาดูผลงาน จึ๊บ
ได้อยู่
โอ้
ตัวหน้าตัวเท่าเดิมแหละเพื่อน
เออตัวเท่าเดิมครับ มา
มันคัดไซส์มาเลยอ่ะบอร์ดเนี้ย
ยี่สิบตัวกูได้ย่างนะวะวันเนี้ย เอาดิเอาดิ
เกี่ยวแล้วใช่ไหม
เห็นไหมโดนไปโอ้โหเอาดิ ชึบ
อ่า
เรียบร้อย เรียบร้อยครับนี่ผลงานเชฟกระทะจวด
เอ้ยตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อยู่
เออตัวใหญ่อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อืม
ส้มตำใครมีส้มตำรอไว้เลยครับ
ผมต้องตำรอไปเลย
<laughs> เดี๋ยวผมเอาปลาย่างไปให้
<laughs> โอ้
เออ
อืมตัดมือ
อ่าโอ้โห
อ้าว
มาอีกแล้วมึงเนี่ย ปึ๊บ
ไม่อยู่ ไม่อยู่อ่ะ
แห้วครับ
ไม่อยู่อ่ะรอบนี้ไม่อยู่
แห้วแห้วแห้ว ไม่อยู่ไม่อยู่
แม่แนว
แห้วแนว เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
เป็นไงเชฟ
อวสานเลยเป็ดค้าง
ไป ตลาดดีกว่า <laughs> โอ้เบ็ดไปค้างตรงนู้นครับ
ตลาดดีกว่า
โอ้ยตาย ดู
อืม
สรุปผลงานหน่อยเพื่อน
สรุปผลงานนั่นอะไรเพื่อนนี่ไง
อ่า ไหน
สามตัว เป็นตะเลี่ยงเนี้ยไงวะ
โอ้โห ต้ม
<coughs> ต้ม
ใส่น้ำหลายๆ
<laughs> ใส่ผักเยอะ
<laughs> เออ นี่ครับ มาประมาณชั่วโมงหนึ่ง ได้สามตัว ต้มเด้อต้มใส่น้ำหลายๆ
ๆอืมใส่น้ำไปหลาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ